เจอเต่าที่ทางในครัว ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยละ ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่รู้มายังไงล่ะเนี่ย เบ้อเร่อเลยอ่ะ เออ ไม่รู้มายังไงอ่ะ ไม่เอาทองคูณไม่เอา ปล่อยเต่ากันแล้วนะคะ เอาไปลูกไป เอาไป สัพเพสัตตา เวรา โหนตุ อัพยาปัชฌา โหนตุ อนีฆา โหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ ไปดีนะ โชคดีนะ อย่าได้ไปติดแล้วติดบ่วงติดอะไรของใครนะ ไปดีนะจ๊ะ โชคดีจ้า โชคดี โชคดีเนอะ ไปดีเนอะ โชคดีมีชัยนะจ๊ะ เออ ไปดีจ้า ไปดีนะ อย่าไปติดแล้วติดบ่วงของใครนะคะ ไปดีนะลูก ไปดีนะ อย่าติดแล้วติดบ่วงของใครเนอะ โชคดีนะจ๊ะ ไปลูกไป ไปดีนะ สัพเพสัตตา เวรา โหนตุ อัพยาปัชฌา โหนตุ อนีฆา โหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ โชคดี โชคดีเนอะ ไปดีเนอะ โชคดีนะจ๊ะ ไปดีนะ ไปดีเนอะ ไปดีเนอะ ไปดีลูก ไปดี ไปดีนะจ๊ะ โชคดีลูก โชคดี เออ โชคดี ไปดีนะ โชคดีจ้ะ ไปลูกไป ไปดีเด้อ